ทุกอย่างนะคะในสังคมก็ต้องมีกรอบมีกติกาเพื่อจะให้สังคมมันปกติถ้าเราไม่มีกรอบเราก็จะเดินออกนอกลู่นอกทางนะคะ ซึ่งคิดว่าเราต้องมีอะค่ะเราต้องจำเป็นต้องมีจำเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ในเมื่อเราดื่มสุราแล้วมันทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้สติสตังไม่อยู่กับที่มันทำอะไรก็ได้ อันนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดลอยๆเพราะว่าเราดูจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็สถิติผลกระทบที่เกิดมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะเกิดผลกระทบทั้งต่อตนเองต่อสังคมรอบบ้านสังคมในครอบครัวมันจะเกิดปัญหาสังคมวุ่นวาย
เครื่องดื่มหรือว่ายาสูบนี่คือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสารเสพติด แล้วก็ทำลาย ระบบต่างๆของร่างกายมันแน่นอนเช่นยกตัวอย่างง่ายๆว่า คนที่น่าจะมีอายุแปดสิบก็อาจจะเหลือแค่หกสิบถ้าไปติดในสิ่งเหล่านี้
พี่มีพี่มีลูกพี่มีเด็กๆที่อยู่ในปกครองถ้าไม่เกิดการควบคุมเนี่ยมันก็คือการปล่อยเสรีตรงนี้จะเป็นข้ออ้างให้เด็กๆหรือเยาวชนเนี่ยอ้างกับเราได้ว่า มันมันทำได้ใครๆก็ต้องทำทำได้เพราะฉะนั้นถ้าทำได้เนี่ยมันควรจะทำได้ในกรอบลักษณะไหนพี่ถึงมีความรู้สึกว่ายังไงก็ต้อง ต้องมีการควบคุม จำเป็นค่ะ
จำเป็นฮะ
เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเสรีเกินไปแล้วก็ไม่มีอะไรมาเป็นตัวที่จะ ควบคุมดูแลช่วยกันตรงนี้
อันนี้ขนาดควบคุมแล้วยังไม่ไม่ไม่ควบคุมดูแลให้เข้มงวดไปตามพรบที่กำหนดกฎหมายที่กำหนดมันยังไม่เกิดขึ้นถึงขนาดนี้เพราะมันจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายที่จะ ประเมินว่าที่ผ่านมามันจุดเด่นจุดด้อยยังไงและจำเป็นที่สุดต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายต้องว่าไปตามเกณฑ์
จำเป็นค่ะจำเป็นแต่มันไม่สามารถจะ ควบคุมได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในภาพรวมจากที่พี่เป็นคนทำงานพี่ลงพื้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เจอการละเมิดกฎหมายตลอดเวลาจากทั้งจากผู้ผู้ผู้บริโภคและกับผู้ค้าขายเพราะว่า พลเมืองของประเทศไทยเรายังไม่ตระหนักและเข้าถึงในเรื่องของพรบยาสูบและพรบแอลกอฮอล์อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นผลที่มันเกิดขึ้นก็คือทำไมถึงไม่รู้ก็เพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพกฎหมายดีค่ะแต่ผู้บังคับใช้กฎหมายและหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงเจ้าหน้าที่ไม่ขยับ ไม่ขยับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่ เจอเนี่ยก็คือทำยังไงให้เจ้าหน้าที่ตระหนัก
เป็นบรรทัดฐานขั้นแรกที่สังคมควรจะปฏิบัติ คือเป็นเป็นสิ่งแรกที่ที่มนุษย์ทุกคนที่อยู่ในสังคมต้องมีอะค่ะและคิดว่า ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างจริงเต็มรูปแบบก็จะสามารถควบคุมสิ่งต่างๆที่จะเกิดมาเกิดขึ้นหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดจากยาสูบแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราเขาแยกแยะมาอย่างดีแล้วด้วยผู้สมมติถ้าพี่จะค้าขายยาสูบพี่จะทำเรื่องบุหรี่พี่ก็ต้องรู้แล้วว่าพี่ต้องทำได้ขนาดไหน ทำไม่ได้แค่ไหนสิ่งนี้คือสิ่งที่เราเป็นผู้ขายเราจะต้องรู้เพราะว่าเราจะต้องเป็นคนที่ถูกปรับถูกจับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแยกแยะออกมาให้ได้เลยเพราะฉะนั้นพี่มองแล้วมันไม่กระทบยกเว้นคุณละเมิดแล้วคุณทำผิดจนคุณเคยชิน
โดยส่วนตัวคิดว่าดีนะคะ คือกฎหมายทุกฉบับที่ออกมาก็ล้วนมาจากผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละสาขา แต่ปัจจัยหลักที่ทำให้การบังคับใช้กฎหมายนี้สำเร็จก็คืออยู่ที่ตัวบุคคล ความลึกซึ้งของแต่ละบุคคลที่ไปศึกษากฎหมายนั้น และบังคับใช้อย่างจริงจัง ไม่ละเว้นนะคะ ก็คือทำตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายอย่างเคร่งครัด
สิ่งที่ผมเป็นห่วงและแค้นมากที่สุดก็คือ บุคลากรที่กำลังจะเป็นคุณภาพของประเทศชาติน้องๆกลุ่มเยาวชน รุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทาสของเหล้าแอลกอฮอล์หรือว่าสิ่งเสพติดหรืออบายมุขทั้งหลายเนี่ย มันยิ่งจะเป็นภาระ นะครับเพราะงั้นเราเราจำกัดตั้งแต่ต้นทาง นะตัวอื่นผมคิดว่าอย่างอื่นทำมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาได้ ก็อยากจะฝากให้กับผู้ที่ ทำงานหรือมีส่วนได้ส่วนเสียหรือเกิดผลกระทบผมว่าตัวนี้เนี่ยมันเกิดผลกระทบต่อต่อทุกคนทุกฝ่ายที่มีความรับผิดชอบเป็นห่วงมากที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของสังคมครอบครัว หรือถ้าบุคลากรที่ เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรนั้นๆซึ่งแน่นอนที่สุดคุณก็ต้องมีความรับผิดชอบมากคุณมีหน้าที่ไม่เพียงแต่เฉพาะตัวคุณครอบครัวคุณเท่านั้นแต่คุณมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลปกป้องสังคมประเทศชาติเพราะคุณกินภาษีของประเทศชาติของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ทุกคนถ้าทุกคนมีความตระหนักในหน้าที่ของตัวเองอะทุกอย่างดีแล้วไม่ต้องให้ใครมาติดตามตรวจสอบมันไม่ต้องมีพวกผู้ทรงก็ได้ถ้าทุกคนทำงานตามหน้าที่ด้วยความตระหนักจริงๆแล้วก็ปฏิบัติโดยชอบธรรมจริงๆแล้วก็ก็เหมือนที่บอกว่าขอไม่ได้เพราะว่าอะไรพวกคุณทำผิดก็คือต้องทำโดยความเด็ดขาดแล้วก็ถูกต้องชัดเจนค่ะต้องฝากว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องเข้มค่ะต้องเข้ม